อ้าวมากันอีกแล้วครับเพื่อนๆกับการเล่นของเล่นโชว์นะครับ ตัวแรกเลยในวันนี้คือเจ้าสุนัขโอ้โห ว้าว dog dog สุนัข red dog อันนี้คือเจ้า crocodile เป็นจระเข้นะครับ ตัวใหญ่นะครับ มีเสียงเพลงด้วย เสียงดนตรี Crazy Frog มีไฟด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า brachiosaurus นี่ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์เลย นี่แล้วก็ cow and buffalo นี่อันนี้ตัว buffalo ควายนี่ก็ cow วัว โอ้โอ้วิ่งมัน วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย อันนี้นะครับ โอ้โหคิงคองหน้าคว่ำไปเลย แล้วก็ตอนนี้ ducks เป็ดครับ แบบชนถอยนะครับ ชนถอย เป็ดชนถอย อันนี้ pig หมู แล้วก็ตัวสุดท้าย dinosaur โอเคครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye.